สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกสมาร์ชันนะครับผมวันนี้นะผมผมจะมาขายแฮตเทอร์นะผม last round นะครับผมในรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับแฮตเทอร์นะผมนะวันนี้น่าจะเป็นวันพฤหัสหรืออังคาร ไม่รู้นะผมว่าคลิปนี้จะไปลงวันไหน <laughs> แต่น่าจะเป็นหลังจากที่อ่าเป็น patch นะผมนะเป็นคลิปหลังจากที่ patch แฮตเทอร์ขายเรียบร้อยแล้วในเส้นทางตำนานนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มีแฮตเทอร์นะผมหรือ เอ่อรอซื้ออยู่ก็มาผมจะมาขายแฮตเทอร์กันให้ดูนะผมให้ฟังรอบสุดท้ายนะครับแฮตเทอร์นะผมเป็นตัวละครสายนักกลยุทธ์นะผมระดับเหนือตำนานนะผมซึ่งราคาขายนะมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย coin นะผมไอ legend coin อะไรนั่นนะนะครับผมประมาณนั้นนะฮะใครที่มีถึงก็เตรียมตังค์ซื้อนะผมนะตัวละครนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวมันเป็นตัวละครที่บางมากๆนะผมนะพลังชีวิตแบบ full combo ผมนะผมอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะผมนะตีธรรมดาเจ็ดแปดศูนย์นะผมแจ็ค เอ เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็สุดท้ายนะผมก็คือ ulti ห้าร้อยยี่สิบ นะครับแฮตเทอร์นะผมเป็นตัวละครสายนักกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะเน้นเล่นพื้นเป็นหลักนะผมนะจะมี ulti ในการก๊อปชาวบ้านนะผมซึ่งบอกเลยว่ามันเป็น ulti ที่ดีก็ต่อเมื่อก๊อปตัวดีๆเท่านั้นนะครับวิธีการใช้ ulti ของแฮตเทอร์ก็คือนี่เนี่ยผมเปิดเข้าเกมมาปุ๊บกด ulti แต่ชาวบ้านนะผมแล้วก็ก๊อปแบบแบบนี้นะฮะไม่รู้พูดมั่วหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็เราก็สามารถกด ulti อีกรอบเพื่อใช้ ulti ของคนที่ก๊อปมาได้นะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวละครแฮตเทอร์นะผมนะอันนี้น่าจะเป็น basic ที่หลายคนรู้อยู่แล้วอ่ะผมขออนุญาตพูดเลยแล้วกันนะผมแฮตเทอร์เป็นตัวตัวละครที่เล่นได้ดีนะผมในโหมดทัดดาวและนะครับผมนะและยึดดินแดนเท่านั้น นะครับสองโหมดนี้เท่านั้นนะผมนะทัดดาวนะผมว่าจะทีมทัดหรือดูโอทัดนะผมนะและ death เอ้ยไม่ใช่ deathmatch ต้องบอกว่ายึดดินแดนนะผมนะสองโหมดนี้เท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่านะผมแฮตเทอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสายนักกลยุทธ์ที่เน้นป่วนสนามมากกว่านะผมเน้นป่วนสนามเน้นยึดเน้นนู่นนี่นั่นนะผมนะตัวละครมันจะมี skill การ warp แบบนี้นะผมนะซึ่งมันสามารถใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองเฉยๆนะครับเออมันทำให้การ warp สะดวกยิ่งขึ้นเฉยๆนะฮะประมาณนี้เนาะ และมันเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างน้อยนะครับผมนะพูดเลยว่าแฮตเทอร์เป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างจะไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ก็สูงระดับหนึ่งอยู่นะเออมันสูงระดับหนึ่งอยู่ก็จริงแต่ไม่ได้สูงมากนะผมแต่ก็แล้วก็เปาะด้วยเออ มันป่วนสนามได้อย่างเดียว มันยืนได้ยาก ทำ damage ก็น้อยเอ้ยทำ damage ต้องบอกว่าทำ damage ได้ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยแค่สามอย่างนี้ก็เอาตรงๆก็คือมันก็ไม่ค่อยน่าซื้อละ <laughs> แต่ mechanic ที่สำคัญสำหรับแฮตเทอร์ก็คือการก๊อปชาวบ้านเขาเนี่ยแหละทุกคนแฮตเทอร์นะผมจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะเล่นแล้วได้เปรียบช่วงต้นเกมนะผมเนื่องจากว่าเราถ้าเราใส่ perk perk หนึ่งมาเนี่ยเปิดต้นเกมมาเราจะสามารถก๊อป ulti ชาวบ้านเขาได้เลยนะผมนะแบบนี้นะครับเออคือเปิดเกมมาเราสามารถก๊อปได้เลยนะครับผม นะ มันมันปวดได้แค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรจะพูดนะนะผมนะมันมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะผมสำหรับแฮตเทอร์นะพูดตรงๆก็คือมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ หาข้อดีไม่ได้เลย <laughs> พูดตรงๆเลยก็คือผมไม่สามารถมองหาข้อดีของน้องแฮทเทอร์ได้เลยนะผมถ้าไปเทียบกับตัวละครอื่นๆที่มันมีดีอยู่ในโหมดนั้นๆอยู่แล้ว อย่างทีมทัดดาวเนี่ยก็มีวิกเตอร์มารีน่าหมาอ่ะไอ้นี่ก็สู้ไม่ค่อยได้นะผมนะเพราะมันเป็นตัวสายครึ่งกลางๆที่ไปไม่สุดสักทางนะครับไอ้พวกนั้นคือยังสุดสุดหลายๆทางบางทางอะไรทำนองนี้เนาะอย่างทีมทัดดาวจะไปหมาก็ damage นะผมนะดักได้ง่ายเพราะตีไว วิกเตอร์ก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรว่าปา stun ดักวงอะไรทำนองเนี่ยมาริน่าก็ตีไวเติมวงไวเติมวงอะไรทำนองนี้ไวนะฮะหรือจะเป็นจิเดนแดนนะผมที่มีตัวให้เล่นหลากหลายมากตัวละครเกมนี้มีทั้งหมดสี่สิบกว่าตัวนะฮะบอกเลยว่า ตัวอื่นอะมีดีกว่าแฮทเทอร์เยอะนะครับผมแฮทเทอร์ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเลย แต่แค่ถ้าให้เทียบกับตัวอื่นมันไม่ดีเท่าเท่านั้นเองนะครับเออแถมมันแพงด้วยผมเป็นตัวละครระดับเหนือตำนานเลยนะฮะไม่รู้ว่ามันจะ buff อะไรมาตอนไหนหรือเปล่าสำหรับแฮทเทอร์แล้วทุกคน ถ้าซื้อน้องมาเล่นตอนเนี้ยแนะนำว่าเล่นแค่โหมดธรรมดาจะแหละเอาไปเล่น rank อ่ะบอกเลยยากนะฮะบอกเลยว่าน่าจะหนักหน่วงพอสมควรสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะครับ <laughs> ถ้าผมเจอแฮทเทอร์ใน rank นะผมบอกเลยว่าผมคงจะเบือนหน้าหนีพอสมควรนะครับรอบนั้นอาจจะแพ้ละร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ย <laughs> นะครับผมนะเออถึงมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของแต่ละคนนั่นแหละนะแต่ก็มันไม่ได้หนักอ่ะเออมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นอ่ะ <laughs> นะครับผมประมาณนี้ส่วน combo นะผมนะเราอธิบายไปแล้วเราขายไปแล้วนะผมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าขายหรือเปล่านะต้องเรียกว่าบ่นมากกว่านะผมเมื่อกี้นะผมนะเราบ่นให้ฟังไปแล้วว่าตัวละครน้องมีดีเสียยังไงแต่เราไม่รู้จะมีดีหรือเปล่านะครับมาเราจะมาบอกเล่า combo ที่ผมใส่กันณปัจจุบันนะผมวันนี้คือเป็น combo ที่ผมนะ วิจัยมาแล้วว่าเออเล่น combo เนี่ย work สุดละนะผมไม่ว่าจะโหมดไหนในสองโหมดนั้นที่ผมพูดไปนะผมไม่ว่าจะทัดดาวหรือจะยึดในแดนนะครับโหมดไอ้ combo เนี่ย work สุดแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ spell นะผมผมจะเน้นไปเติมให้เพื่อนนะผมจะไปฮิวให้เพื่อนก็คือผมจะใส่ฟื้นฟูมานะครับ perk นะผมผมจะใส่เป็นแสดงสมจริงนะผมมันจะเพิ่ม damage ของ ulti ที่เราคัดลอกมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งถ้าเราฆ่าด้วย ulti ที่เราคัดลอกมานะครับผมนะเราจะได้รับเกรด ulti คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกเลยว่ามีข้อเสียนะทุกคน เราต้องฆ่าเขาให้ตายในขณะที่เรายังแปลงร่างอยู่นะครับ What if เรากด skill ulti ปีเตอร์ไปนะสมมติ แล้วเรากด ulti โดนเขาไปปุ๊บเขากระเด็นออกไปนอกสนามเราค่อยตายเนี่ยแล้วเราคืนร่างก่อนไม่ได้นะ <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวมันเหมือนเป็นข้อจำกัดที่ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะผมนะยังไงใครที่ใช้ก็ลองเอามาพิมพ์บอกกันได้นะครับ perk ต่อมาสามารถเปลี่ยนได้นะผมนะก็คือ perk นี้ผมจอมเลียนแบบอำเภอใจนะครับผมซึ่ง perk นี้แหละที่ผมบอกนะผมก็คือเปิดมาต้นเกมเราเกรด ulti ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและเกรด ulti ของเราจะเก็บง่ายขึ้นนะผมก็คือลดเกรด ulti สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนี้นะซึ่งถ้าถามว่าเปลี่ยนเป็นอันไหนได้ผมขอแนะนำเป็นอันนี้นะผมนะหยอกล้ออย่างแยบยลนะผมก็มันจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับกับอันนี้นะผมนะหากว่าได้ warp เดี๋ยวมันจะ cooldown skill ลดลงนะผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ ไม่ค่อยแนะนำทองเท่าไหร่นะมัน warp ไป warp มาเหมือนจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับอะไรก็จริงนะครับแต่ ผมรู้สึกว่ามันมันไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะว่าไปเพื่ออะไรนะผมว่าเพื่อไปแปะ damage สักเจ็ดร้อยเงี้ยก็มันก็ไม่คุ้มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำไม่แนะนำให้ค่อยใส่ทองเท่าไหร่สำหรับแฮตเทอร์นะครับ enchant ผมจะใส่เป็นอา enchant ลำแสงนะผมซึ่งถ้าเราแบบว่าหยิบไปเจอตัวที่ ulti โหดๆอย่างปีเตอร์อะไรเงี้ยก็สามารถใส่กองหน้าหรือ damage ไอ้แดงไปได้นะครับเออแต่ผมใส่ลำแสงไปเพื่อ all rounder นะผมนะมันสามารถติดง่ายนะครับ บังคับนะผมนะแฮตเทอร์บังคับใส่เด้งเลือดเลยนะครับอันไอสองอันแรกก็ดีโล่ไม่ work เออมีเด้งเลือดใส่เด้งเลือดประมาณนี้ อันนี้ผมจะใส่เป็น heal เนื่องจากแฮตเทอร์มี damage ตุ้มเดียวบ่อยนะครับผมนี่จะเล่นเดน knockback นะผมเนื่องจากว่า skill ของแฮตเทอร์เนี่ยมันสามารถอ่า skill เขาเรียกว่าอะไรวะ knockback ฝั่งตรงข้ามได้ไกลนะครับส่วนอันนี้ผมจะเป็นมาลด damage หลังจากที่แปลงร่างเว้ยทุกคนก็คือหลังจากใช้ ulti แล้วแปลงร่างเนี่ยมันจะได้ลด damage ลงนะผมน่าจะได้โจมตีไม่ตายนะผมเพราะน้องเขาถึกเอ้ย <laughs> พูดไม่ได้น้องเขาไม่ถึกนะผมน้องเขาแบบว่าเปราะบางมากมายนะครับผมมากมายก่ายกองเลยทีเดียวเชียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย combo เนี่ยผมจะเป็น combo ที่ผมแบบว่าเล่นได้เจ๋งแจ๋วที่สุดแล้วเนี่ยผมสำหรับแฮตเทอร์นะครับมาส่วนการ test เล่นให้ดูผมจะตัดจากในไลฟ์มาแล้วกันเนื่องจากว่าค่อนข้างตึงนะผมแต่ถึงแม้ในรอบนั้นจะแพ้ก็เถอะแต่ผมจะตัดมาลงให้ดูแล้วกันนะผมนะไปรับชมครับฝั่งกูแม่งคนคอนสองอ่ะมึงคิดดูดิ เอาตรงๆดูสองแล้วฝั่งกูน่าจะมีคนได้พักผ่อนอีกคนนึง มา
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยชิบหายละ กอซิลล่ากูยังไม่เข้าเลย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยชิดชิดชิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบโอ้ไม่ทัน
ยังไม่ลง เอ้ยไอ้ โอ๊ย
bye bye
สัตว์
โอ้ย
อุ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ย
ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยแม่งลำไทยเก๊ก ไปเลยไปเลยไปเลย ยึดได้ยึดได้
อ่ะกูตาย อุ้ย
อือ
อุ้ย
ดู
โอ้โอ้ skill ไม่เก่งชิบหายเลย
ไอ้ไอ้คนละบอก เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะผมนะก็เอาตรงๆแฮตเทอร์นะผมใครที่ต้องการความแปลกใหม่และเงินเหลือพูดอย่างนี้นะต้องการความแปลกใหม่และเงินเหลือนะผมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ coin เนี่ยเหลือนะผมซื้อได้นะแนะนำนะครับผมเพราะมันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกจริงๆในด่านธรรมดานะผมไม่ใช่ rank นะเล่นได้สนุกอยู่แต่ถ้าคุณเงินไม่เหลืองบไม่เยอะนะผมแล้วอยากได้ตัวละครแบกประจำไอดีนะผมนะแฮตเทอร์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ตอบโจทย์นะครับไปซื้อตัวอื่นคุ้มกว่านะผมนะอย่างยิดแดนน่ะถ้าฝึกเก่งๆเนี่ยดักกี้และตะวันโหดมากนะแล้วก็เอาไปเล่นในไอ้นี่ก็ได้นะผมเล่นในคาร์ลดวนก็ได้นะครับดักกี้เนี่ยโหดกว่าเยอะ <laughs> นะเออนะครับผมประมาณนี้นะผมตัวอื่นโหดกว่าเยอะนะครับผมดูอย่างลาวี่เนี่ยผมจะเป็นตัวแบกของผมเลยนะฮะ แบกด่าน deathmatch บางด่านนะ deathmatch กลางคืนแบกด่านยึดแดนแบกด่านทัดดาวไม่ได้นะทัดดาวผมไม่หยิบไปนะครับผม แต่สองด่านเมื่อกี้คือหยิบไปนะฮะบอกเลยว่าลาวีก็โหดนะครับผมนะเออถ้าเทียบนะผมเทียบกับแฮตเทอร์นะคือผมก็ไม่ได้อยากขายตัวละครอื่นหรอกนะ แต่ถ้าให้เทียบกับแฮตเทอร์ตัวอื่นคุ้มกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าชอบก็แล้วแต่คนละกันอันนี้นะผมนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันนะผมนะประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ